มาช้าสุดแต่ว่ายังมานะครับสำหรับดูจบแล้วมารวมกันตรงนี้ ในเรื่องราวของมัธยมซอมบี้หรือว่า All of Us Are Dead ในวิดีโอจะมีการพูดถึงความคิดเห็นของผมหลังดูจบ ปมเนื้อเรื่องที่น่าจะใช้ต่อยอดสู่ซีซั่นต่อไป และแก่นเนื้อเรื่องที่ผมจับใจความได้ ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ยังดูไม่จบก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหามีสปอยนะ All of Us Are Dead เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่น Survival Horror ที่มีทั้งหมด 12 ตอน ตอนหนึ่งก็เกือบชั่วโมง ฉะนั้นถ้าจะดูให้จบก็ต้องมี 12 ชั่วโมงแบบเต็มๆครับ นั่นทำให้เราต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างนานกว่าจะดูจนจบ เรื่องราวนั้นว่าด้วยการทดลองของลีบยองชัน ครูวิทยาศาสตร์ที่พยายามจะแก้ปัญหาให้กับลูกชายที่มักจะถูกรังแกไม่สู้คน เขาใช้ความรู้พัฒนาสายพันธุ์ไวรัสจากหนูที่หลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนขึ้นมาในช่วงที่กลัวสุดขีด จนพลิกจากฝ่ายหนีเอาตัวรอดมาเป็นฝั่งของการตอบโต้กลับไปบ้างครูลีสร้างไวรัสขึ้นมาจากคอนเซปต์ดังกล่าวจนได้ไวรัสโจนาสขึ้นมาครับ เขาฉีดมันให้กับลูกชายจนเด็กหนุ่มกลายเป็นผู้ติดเชื้อรายแรก ทว่าลูกก็กัดแม่ทำให้แม่ติดเชื้อและกลายเป็นซอมบี้ไปทั้งสองคน ลีบยองชันจึงเสมือนสูญเสียคนในครอบครัวไปในระยะเวลาไล่เลี่ยกันครับ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ครูลีพยายามจะศึกษาและทดลองหาทางรักษากระทั่งเด็กนักเรียนคนหนึ่งถูกหนูที่ครูเก็บเอาไว้กัด และนั่นทำให้เกิดการแพร่ระบาดไปทั้งโรงเรียนและก็เมืองฮโยซันในเวลาต่อมาเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้จึงมุ่งเน้นไปที่การเอาตัวรอดของกลุ่มเด็กนักเรียนที่เป็นตัวเอกของเรื่องครับ พวกเขามีด้วยกันหลายคน ซึ่งแต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนกัน เพื่อให้การเอาตัวรอดนั้นเต็มไปด้วยสีสันจากบรรยากาศของการร่วมมือและก็ความขัดแย้ง การดำเนินเรื่องส่วนใหญ่จึงเต็มไปด้วยซีนที่แสดงถึงการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ การพยายามแก้ปัญหาของนักเรียนสลับกับการเข้ามาแก้ไขและยับยั้งการระบาดจากทางการครับส่วนที่ผมไม่ชอบเรื่องแรกของมัธยมซอมบี้จึงเป็นรูปแบบการนำเสนอที่เราเคยเห็นมาแล้ว จากหนังหรือว่าเกมซอมบี้เกมอื่นๆ บทในหลายๆซีนจึงเป็นสิ่งที่เราเคยดูเคยสัมผัสมาบ้างแล้วนะครับ รวมทั้งฉากแอคชั่นเอาตัวรอดที่ใส่มาเยอะจนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันยืดไปหน่อยเหมือนกัน ทั้งๆที่ตัวเนื้อเรื่องไม่ได้จำเป็นจะต้องเล่าให้ยาวถึง 12 ชั่วโมงยังไงก็ตามแง่มุมใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยเห็นหนังซอมบี้เรื่องไหนหยิบเอามาเล่าก็มีให้เห็นบ้างเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีนะครับ เป็นจุดที่ผมชอบ เช่นประเด็นเรื่องห้องน้ำที่พวกเขาพยายามจะหาทางออกเรื่องการขับถ่ายในกรณีที่มีซอมบี้ล้อมหน้าล้อมหลัง ประเด็นเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาคนนี้พาตัวเองแหกเข้ามาในเมืองเพื่อสร้างคอนเทนต์ให้ตัวเองโดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน บอกตามตรงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะคุ้มค่าที่เสี่ยงเข้ามาหรือเปล่าซีนหน่วยจู่โจมก็อาจจะไม่ได้แปลกใหม่มากนักนะครับ แต่ผมกลับรู้สึกดีที่เจ้าหน้าที่ทหารกลุ่มนี้มีทักษะในการจัดการกับซอมบี้ครับ มันค่อนข้างแตกต่างจากแฟรนไชส์ซอมบี้อื่นๆที่กองกำลังทหารกับตำรวจมักจะจัดการไม่ค่อยอยู่ แต่ทีมที่บุกเข้าไปเอาแล็ปท็อปคือโปรมากๆครับแต่ว่าแม้จะเก่งแต่ว่านักแสดงก็ทำให้เห็นว่าตัวละครเหล่านี้ก็มีความหวั่นเกรงอยู่บ้างเหมือนกันนั่นเอง All of Us Are Dead นำเสนอสเกลการระบาดของซอมบี้ที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะแม้จะเกิดในโรงเรียน แต่ว่าเราจะเห็นจำนวนนักแสดงที่ร่วมเข้าฉากเยอะมากๆ อีกทั้งบางซีนก็โชว์สเต็ปของการถ่าย long take ที่ทำออกมาได้เนียนตาและก็ราบรื่น เสมือนเราเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในฉากนั้นจริงๆ บรรยากาศในโรงเรียนก็ทำออกมาได้โอเคเลยครับ แต่ว่าอาจจะมีช่วงที่งงๆนิดหน่อย ในตอนที่กลุ่มตัวเอกพยายามจะหลอกล่อซอมบี้ เพราะว่าบางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าในโรงเรียนมีผู้ติดเชื้ออยู่เยอะมาก แต่ว่าบางครั้งก็กลับรู้สึกว่าพวกมันหายไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ตัวร้ายของเรื่องก็ดูร้ายซะจนสิ้นหวังเลยคุณผู้ชมครับ คือพี่จะไม่เหลือมุมดีๆในชีวิตให้เห็นสักนิดเลยนะ ก็คือร้ายทุกบริบททุกการตัดสินใจคือไปได้เรื่อยๆเลยมึงอะผมก็เลยไม่ค่อยอินกับ character นี้สักเท่าไหร่ครับตัวละครพ่อนางเอกก็ปูมานานโคตรๆพ่อที่เทพมาตลอดทั้งเรื่องสุดท้ายมาตายแบบง่ายๆจนเสียใจไม่ทันเลยครับอ้าวตายแล้วเหรอพ่อเดี๋ยวใจเย็นมึงเล่นใหญ่มากครับหลบกระสุนดำน้ำปีนตึกทะลุกำแพงมาสุดท้ายมาตายแบบนี้จริงดิครับถอนหายใจแรงๆหนึ่งทีฉะนั้นถ้าจะให้พูดเป็นภาพรวมของโครงเนื้อเรื่องทั้งหมดผมก็จะมองว่า All of Us Are Dead เป็นหนังซอมบี้ที่อยู่บนเกณฑ์มาตรฐานนะครับมีแง่มุมที่เป็นแม่แบบของหนังแนวนี้อยู่ครบถ้วนแต่จะมีข้อเสียตรงที่หนังค่อนข้างนานกับตัวละครบางคนที่จู่ๆก็ตายแต่ว่าบางคนก็รอดเก่งเหลือเกินครับยังไงก็ตาม message หรือว่าสิ่งที่ผู้แต่งอยากจะสื่อเท่าที่ผมจับใจความได้นั้นไม่น่าจะใช่ประเด็นซอมบี้แค่อย่างเดียวแต่ว่าเป็นการหยิบเอาปมในสังคมมาเล่าในเชิงสะท้อนและก็เสียดสีมากกว่าเช่นการบูลลี่ต่างๆทั้งในและนอกโรงเรียนที่คนบางคนอาจจะละเลยไม่ใส่ใจไม่แก้ไขกระทั่งมันก็อาจจะทำลายชีวิตคนคนหนึ่งลงไปได้เลยครับซึ่งมัธยมซอมบี้ก็มีจุดตั้งต้นมาจากเรื่องนี้โดยเฉพาะถ้าลูกชายของลีบยองชันไม่ได้โดนกระทำแบบนั้นคนเป็นพ่อก็คงจะไม่เลือกแก้ปัญหาแบบนี้เสมือนน้ำผึ้งหยดเดียวแต่ว่าพินาศทั้งเมืองเรื่องเล็กแต่ว่าส่งผลใหญ่หลวงถ้ามันไม่ได้รับการดูแลและแก้ไขอย่างเหมาะสม All of Us Are Dead ยังแสดงถึงปมที่มีการเสียดสีทั้งการบูลลี่กันเรื่องฐานะปัญหาเรื่องคุกคามทางเพศปัญหาความรุนแรงในทุกระดับชั้นปัญหาเรื่องนักการเมืองและอภิสิทธิชนปัญหาเรื่องการให้ความสำคัญที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็กๆปมเรื่องเกียรติยศและหน้าที่ปมเรื่องเพื่อนหรือว่าปมเรื่องรักสามเศร้าฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามัธยมซอมบี้นั้นมีเนื้อหาหลายส่วนที่ค่อนข้าง dark แล้วก็จี้จุดที่เป็นปัญหาเชิงสังคมครับซึ่งผู้กำกับก็ได้ใช้สถานการณ์การระบาดของซอมบี้เป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้ายังไงก็ตามเหมือนทีมสร้างจะกลัวคนเครียดเกินไปครับตัวหนังก็เลยสอดแทรกมุกฮาๆเข้ามาบ้างเหมือนกันซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมชอบมากครับบางครั้งก็เผลอหัวเราะออกมาเลยเช่นตอนที่2พระเอกแอบจิ้นกันเองซีนของตัวละครสายแท้งคนนี้หรือว่าตัวละครนักสืบกับคู่หูใหม่ของเขาก็มีหลายช็อตที่ปล่อยมุกให้เราได้ผ่อนคลายกันบ้าง นอกจากนั้นซีนน่ารักน่ารักที่ผมชอบก็มีตอนที่เด็กๆซอมบี้ไล่กัดน้องอินฟลูเอนเซอร์คือแอบคิดถึงฉากเบื้องหลังนะครับว่าเด็กๆน่าจะสนุกกันมากๆแน่ๆครับและที่เป็นเบอร์หนึ่งในใจก็คงจะต้องยกให้รุ่นพี่นักธนูน่ารักคนนี้เลยครับ เอาละและก่อนจะไปคุยกันในประเด็นปมเนื้อเรื่องที่จะเอาไปต่อยอดในซีซั่นต่อไป The Moof ก็ขออนุญาตไว้ขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊ก Gaming Gear Printer หูฟังคีย์บอร์ด และก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้ Code TMF41 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักรับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้ Code The Moof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะ เอาเลยครับข้อแรกที่เป็นปมเนื้อเรื่องก็คือเด็กน้อยที่คลอดมาจากผู้ติดเชื้อ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านักเรียนที่เป็นแม่ของเด็กนั้นโดนกัดตอนไหน ไม่แน่ใจว่าตอนที่นักเรียนคนแรกถูกพบตัวหรือเปล่าแต่ว่าท้ายสุดเธอก็คลอดลูกแล้วมัดตัวเองเอาไว้ครับก่อนที่จะกลายสภาพเป็นซอมบี้เด็กคนนี้ก็เลยน่าจะมีไวรัสอยู่ในตัวด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อครับ ข้อที่ 2 กฎพื้นฐานของซอมบี้ในเรื่อง อย่างแรกก็คือมันสามารถติดต่อผ่านการกัดและก็บาดแผลที่สัมผัสกับเลือดที่มีเชื้อปะปนอยู่ ผู้ติดเชื้อจะกลายสภาพอย่างรวดเร็วในไม่กี่นาที และเราสามารถประเมินได้จากอุณหภูมิร่างกายที่ลดลง อย่างที่ 2 ก็คือซอมบี้จะไวต่อเสียงมากๆ แต่ว่าจะอ่อนแอลงในกรณีที่ได้ยินเสียงที่ดังมากกว่าปกติ หรือว่าเสียงในย่านความถี่ที่สูงกว่าเสียงทั่วไป ปมเนื้อเรื่องข้อที่ 3 มนุษย์ที่ไม่กลายสภาพ ในเรื่องจะอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่า ถ้าไวรัสเกิดการวิวัฒนาการและเป็นหนึ่งเดียวกับเหยื่อได้ มนุษย์เหล่านี้จะยังคงสติของตัวเองเอาไว้ได้ครับ แต่ว่าพวกเขาบางคนก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามันก็อาจจะมีอาการที่ได้ยินเสียงในหัว ที่ออกคำสั่งให้โจมตีเหยื่ออยู่เสมอ ซึ่งถ้าขัดขืนไม่ได้ มนุษย์พันธุ์ผสมเหล่านี้ก็จะโจมตีเหยื่อเหมือนซอมบี้ทั่วไป อีกทั้งพวกเขาก็ยังแพ้เสียงในย่านความถี่สูงด้วยเช่นกันครับนอกจากนั้นในตอนจบเราก็จะเห็นว่านำรามีพลังที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปด้วย โดยเฉพาะพละกำลังในด้านร่างกาย ความสามารถในการได้ยิน และการกระโดดจากดาดฟ้าตึกลงไปยังชั้นล่างครับ เหมือนกับว่าการเป็นไฮบริดนั้นมอบ skill พิเศษบางอย่าง ที่มีความเฉพาะตัวให้กับมนุษย์คนนั้นๆอีกด้วย ข้อที่ 4 ลูกชายกับภรรยาของลีบยองชันถูกทางการพาตัวไปทดลองต่อ เข้าใจว่าน่าจะใช้ทั้งสองผลิตวัคซีนนะครับหรือว่ายารักษาไวรัสก็เป็นไปได้ ทั้งนี้ครูลีก็เคยบอกเอาไว้นะครับว่าไวรัสที่วิวัฒนาการไปเรื่อยๆจะหาทางกำจัดไม่ได้ครับ แต่นั่นแหละอะไรก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งไวรัสจาก2แม่ลูกจะถูกเอาไปใช้ในทางที่ดีหรือว่าไม่ดีต้องรอติดตามกันครับ และประเด็นท้ายสุดข้อที่ 5 พระเอกจะรอดมาได้หรือเปล่าในตอนต่อสู้กับตัวร้ายนะครับพวกเขาถูกแรงระเบิดลุกลามเข้ามาจนทำให้เข้าใจได้ว่าทั้งสองน่าจะตายไปแล้วจริงๆ แต่ถ้าลองย้อนกลับไปดูในช่วงที่ครูกำลังทดลอง มันจะมีฉากหนึ่งที่ครูค้นพบว่าแม้ผู้ติดเชื้อจะกลายสภาพไปแล้ว แต่ว่าพวกเขาจะยังคงมีเม็ดเลือดขาวปะปนอยู่ในกระแสเลือดครับ และเม็ดเลือดขาวเหล่านี้ก็พยายามอย่างมากที่จะเอาชนะไวรัสให้ได้ ก็สังเกตก็คือเม็ดเลือดขาวจะได้รับการกระตุ้นก็ต่อเมื่อร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ฉะนั้นวินาทีที่เกิดการระเบิด พระเอกที่เพิ่งถูกกัดก็อาจจะได้รับรังสีความร้อนที่มาจากขีปนาวุธ จนทำให้เขาถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มไฮบริดก็ได้ครับ และถ้าเป็นลูกผสม มันก็มีโอกาสที่เขาอาจจะรอดมาได้ด้วยเช่นกัน ซีนที่นำรากระโดดไปหาใครบางคน หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นพระเอกและผู้ติดเชื้อไฮบริดคนอื่นๆ แต่คนเหล่านั้นจะมาดีหรือว่ามาร้ายนะครับ ต้องรอดูกันต่อในซีซั่นที่ 2 นะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาเลยครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ